สวัสดีครับ ผมร้านแต่งรถ แอล เค Auto สาขาพระราม ห้า นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Fortuner Leader นะครับ ป้ายแดงนะครับผม ออกจากโชว์รูมมาสดๆ ร้อนๆนะครับ เลี้ยวเข้ามาที่ แอล เค Auto ของเรานะครับ อัพไฟหน้านะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เป็นไฟหน้าของตัว Legender นั่นเองนะครับ มาในงาน OEM นะครับผม
ในงานติดตั้งชุดไฟหน้านะครับของเรามีช่างผู้ชำนาญงาน คอยให้บริการลูกค้าอยู่หน้าร้านนะครับ ทีมช่างของเรานะฮะใช้ชุดปลั๊กตรงรุ่น ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ตัว warranty เดิมที่มาในรถนะครับ ไม่ขาดประกันนะครับผมลูกค้าท่านใดที่กังวลเรื่องนี้ หมดกังวลได้เลยนะครับสำหรับเรื่องประกันรถนะครับ
แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Fortuner Leader นะครับ อัพไฟหน้าเป็น Fortuner Legender หรือ จี อาร์ Sport นะฮะตัวนี้เป็นไฟแบบก้างปลานะฮะมาในงาน OEM นั่นเองนะครับ ตัวเป็นตัวไฟนะครับจะเป็นไฟในราคาพิเศษนะฮะกับโปรโมชั่นของเรานะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับไฟตัวนี้นะครับผม จะได้เหมือนไฟแท้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟก้างปลานะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว Duo Projector Lens นะครับ มาพร้อมกับตัวไฟสูงต่ำแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับ อยากหล่อแบบนี้นะ สามารถเข้ามาติดตั้งนะครับ ตัวไฟหน้าเพิ่มเติมได้นะครับผม